จะเล่าให้ฟังนะ ว่าสัตว์ตัวไหนที่จมูกแม่งโหดสุดๆ ดมเก่งกว่าคนแบบไม่เห็นฝุ่น เริ่มจากหมี จมูกมันคือโคตรเรดาร์ธรรมชาติ สามารถดมกลิ่นได้ไกลเป็นสิบสิบกิโลเมตร ถึงขั้นหาของกินแม่นกว่า จี พี เอส อีกนะเออ ต่อด้วย หมาป่า กลิ่นสำหรับมันไม่ใช่แค่หาทางล่าเหยื่อ แต่ยังใช้ตามรอยเพื่อนในฝูง ประมาณว่าใครเป็นหัวหน้า ใครเป็นลูกทีม เหมือนกลิ่นคือไลน์กลุ่มประจำแก๊งมันเลย ส่วนสุนัข อ่า อันนี้ไม่ต้องอวยเยอะ เพราะดมโคตรเก่งจนมนุษย์ต้องยอม มีเซลล์ดมกลิ่นมากกว่าคนเกือบ หกสิบ เท่า เลยถูกใช้หาคนหาย ตรวจยาเสพติด ระเบิด ไปจนถึงดมโรคในร่างกายเราได้ด้วย โคตรสุดจริงๆ มาต่อที่ปลาไหลมอเร ถึงจะอยู่ใต้น้ำ แต่ก็ไม่ธรรมดา ใช้โพรงจมูกสูบน้ำผ่านเซ็นเซอร์รับกลิ่นเฉพาะ จนแยกได้ว่าเหยื่อซ่อนอยู่ตรงไหนในซอกหิน ดมแม่นแบบมีเรดาร์ใต้น้ำเลยแหละ แล้วก็มีนาก ถึงจะไม่สุดจัดเหมือนพี่ๆข้างบน แต่มันก็ใช้จมูกช่วยหาทาง หาอาหาร แถมยังจำกลิ่นเพื่อนๆในฝูงได้ด้วยนะ แบบว่าไว้ทักทายกัน อ้อ นี่เพื่อนเราผ่านกลิ่น สรุปง่ายๆเลย ถ้าพูดถึงจมูกเทพสุดบนบกเท่ากับหมี ถ้าพูดถึงคู่หูที่ช่วยคนได้จริง เท่ากับสุนัข ถ้าเป็นนักล่าใต้น้ำเท่ากับปลาไหลมอเร โคตรน่าสนใจใช่ไหมล่ะ แล้วอยากรู้เรื่องอะไรอีกบอกมา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง